การแต่งงานไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นตอนที่หนึ่งของนิยายชีวิต แม่ขอให้ลูกเขียนนิยายชีวิตของลูกให้ดีไปจนตลอดชีวิตนะลูกนะ การเป็นภรรยาที่ดีมันยาก แต่การเป็นแม่ที่ดีมันยากมากกว่า ศรียาดาทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่มีเฉินตู ลูกทั้งสองคน ถ้าลูกต้องการการช่วยเหลือ หันมาลูกจะเจอแม่อยู่เสมอนะลูกนะ มีความสุขมากๆนะลูกของแม่